มาต่อโรงทานกันค่ะ
กปพลดูรถนะครับจัดสถานที่รถให้เรียบร้อยหน้ากุฏิ
อันนี้คือโรงทานนะคะเนี่ย
เจ้าภาพกฐินมาจะได้จอดโล่งๆหน่อย
อันนี้ร้านขนมจีนนะคะ ไหนเอาตัวมาใส่แล้วเหรอ
ใช่เอาไปไว้แล้วกับข้าว
เอาเอา
กับข้าว
ไหนลืมซื้อถุงมาให้เหรอ
ฮะ
ลืมซื้อถุงมาให้เหรอ
เออ
เดี๋ยวห่อไม่เต็ม
เออเรื่องที่ผมไม่เป็นไรเราไปเอาในครัว
ในถุงในครัว นี่ไงถุงอ่ะ
เออ
นี่ไงพร้อมอ่ะเออเอาเลย
เลิกเอาพักนี้ตัวเลย
เออ
โอ้จานก๋วยเตี๋ยวกี้เท่านี้
จานก๋วยเตี๋ยวหรือจานนู้น
นี่จานก๋วยเตี๋ยวจานนมเวนเออจานนมเวน
จานนมเวงเตอ จานนมเวงเตอนี่เรียนนมเวงเตอ เนี่ยถ้วยขนมจีนเขา
นะ
ก็ขออนุโมทนาบุญ
แต่รีบกินก็กินนะจะหมดแล้วนะ
นะ ถึงคุณโยมสาธุชน คนใจดีใจบุญใจกุศลทั้งหลาย
โรคนี้จะหมดแล้วนะใครจะกินก็รีบกินนะ
ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจมาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินก็ดี มาร่วมกันนะ ค้ำ วัดค้ำวาค้ำดวงชะตาของตนด้วยการเอาไม้เศรษฐี นะติดแบงค์เสียบ ณกองกฐินของทางวัด นะฉะนั้นก็ขอเชิญเจริญพรนะคุณโยม มาถึงแล้วอย่าให้แคล้วโอกาส
เดี๋ยวจานไปตู้ตู้น้ำแข็ง
วันนี้นะอาตมาภาพ
นะจะดูน้ำแข็งอยู่หรอ
ก็ได้เดินทางมาร่วมนะเป็นเกียรติใน งานกฐินแต่วันนี้ก็ขอเชิญเจริญพรนะญาติโยมสาธุชนวันนี้ตั้งใจมาแจกโยมนะและแจกสามตัวตรงๆนะ แจกสามตัวตรงๆใครไม่รวยก็ช่วยไม่ได้นะตั้งใจฟังให้ดีนะโยมนะ
น้ำยาเขาน่ากินมากค่ะ
เดี๋ยวจะแจกนะ เพราะฉะนั้นงวดนี้สามมาแรงโยมนะสามมาแรง <laughs> เขาว่าสามมาแรงถ้าโยมไม่เชื่อนะโยมลองไปเปิดพัดลมดูนะสามมาแรง <laughs> เขาว่าศูนย์ดับ สามมาแรงศูนย์ดับนะ
ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เจ๊เจ๊ ดูน้ำยาเขาน่ากินมากเลย
เพราะฉะนั้นเอาไปแค่สองตัวก็พอโยมนะเอาไปเบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม <laughs> เออวันนี้สามมาแรงนะตั้งใจฟังนะโยมนะศูนย์ดับ
มีห้าสิบโลค่ะทุกคน
นะ
มีทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะพาเดินไปดู พาเดินไปดูนะคะ ว่ามีอะไรมั่ง มีอะไรมั่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เป็น ยังไม่ได้จัดกันค่ะ นั่นก็จะเป็นของลูกสาวอยู่ฝั่งโน้น ไปค่ะ
นะก็ขอเจริญสุขเจริญพรนะญาติโยมสาธุชนนะคนใจดีใจบุญใจกุศลทั้งหลาย นี่ดอกไม้อยู่นี่โยมนี่ดอกไม้ อ่า ไม่ว่าจะเป็นดอกบัวดอกกุหลาบนะโยมเอาไปเขียนนะแล้วก็รับวัตถุมงคลไปเลยโยมนะไม่ว่าจะเป็นอ่ากฐินนำโชคนะโยมไว้ที่จุดเสี่ยงทายนำโชคขูดดูตัวเลขเพื่อที่จะไปซื้อลอตเตอรี่
แขกฝนตก
นะ
คุณน้ำบ้าบินได้อะไรบ้าบินเปล่า
แต่มา ซื้อแจกไปแล้วโยมลอตเตอรี่แจกไปร้อยใบ นะซื้อสามหนึ่งแจกหมดเลยนะแจกไปแล้วหนึ่งร้อยใบ
ไหนส้มตำค่ะร้านนี้ค่ะ
นะเมื่อวันก่อนนี้ นะมาวันนี้ก็เลย นะ ตั้งใจมาแจก นะ สิบสามนะแต่ฝรั่งก็ถือเนาะอ่าฝรั่งก็ถือเขาบอกว่าเลขสิบสามมันไม่ดีนะ <laughs> ยังไงก็มีหนึ่งเนาะ <laughs> อ่าฉะนั้นก็ขอเชิญเจริญพรนะโยมนะโอกาสนี้นะใครจะมีบุญนะโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาบุญ
ว่าจะกินขนมจีนก่อนเด้อ
นะกับญาติโยมสาธุชนบ้านแสงทอง
ดูมันน่ากินจะกินขนมจีนก่อน
นะบ้านใกล้เคียงก็ดีนะ
มาแล้วใครต่อแล้วกินขนมจีนกัน
ก็ขอให้มีความสุขเจริญนะให้มีความสุขความเจริญ
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำยาจะหมดแล้วจ้า
พุทธังนะมันตังอรหังพุทโธนโมทายะ
กินขนมจีนก่อน เอาแม่แม่ค้ายิ้มมั่งเด้อ
มหา อิ ปฏิปัสสังปฏิปัสสะสูปาทายะ
ได้ยินเสียงว่าทำไมจะไม่ได้มาหรอกแต่ทีนี้เห็นว่าคงคงไม่ทันแล้วเลยต้องมาร่วมด้วยช่วย
โสโสโสสะอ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 ะสุภะสุเมนะสุจโนสันโตพุทธะอิทัวสุสุอิทัวสุสุขกิอ้าวรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงมี
ไม่ทันแล้วเลยต้องร่วมด้วยช่วย อะไรลูก
คุณค่ะ
มีมีค้าขายอะไรก็ขอให้ร่ำรวย สาธุ นะก็เก็บไว้เสี่ยงโชคนะโยมนะนะ ขูดขูดดูตัวเลขที่สีเงินเงินนะใช้เหรียญขูดนะ ตัวแทนและมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะนำวัตถุมงคล
ขนมจีนหมดแล้วเหรอ
มาช่วย
โอ้โรงนี้หมดแล้วค่ะ
คณะสงฆ์แสงทองวัดพึ่งพัฒนาโยมโยมก็ดูเอายังไม่มีอะไรเลยนะตรงนี้ยังไม่มีอะไรเลยก็มาช่วยกันนะโยมนะมาวัดเราต้องมาวัดจิตวัดใจของเรานะวัดใจให้ดีนะมาดูใจตนเองให้ดีนะมาพัฒนาจิตของตนเองให้ดีฉะนั้นจิตนั้นเป็นผู้นำนาโยมทั้งปวงทั้งหลายสำเร็จด้วยจิตนะไม่ว่าบุญก็จะสำเร็จด้วยจิตนะจิตคิดดีจิตคิดเป็นบุญเป็นกุศลก็จะเป็นบุญเป็นกุศลจิตคิดอกุศลก็จะได้อกุศลนะฉะนั้นอ่าแม่เอาบองพระโอนทุกเนียอ่าเด็กเนีย
โอ้ขายดีจังหมดแล้วอ่ะ
นะมาจุยเนียเนอะไงเนี่ยไงเคียเวียลออ่าก็อ่อยมาจุยเนีย อ่าภาษาสวยก็อ่าจะจุยกันรัวเนาะไงแน่อ่าไงทอดกระเทน
ขอแก้วหนึ่ง
เนาะอ่าเพราะฉะนั้นอาตมาภาพ
ฮะ
อ่าก็ต้องขอประทานอภัยเนาะบางท่านอาจจะฟัง
โอเลี้ยง
สำเนียงทางอีสานไม่ออกนะอีสานใต้นะอีสานเหนือนะไงแน่กระไรเจ้าก็บึนมาอ่าบึนฟองอจี
นี่ค่ะเจ้าของโรงทานค่ะ
นะ อ่ากระไรผู้บึนเจ้าก็อดอ่า อ่าฉะนั้นก็ ขอเชิญเจริญพรไว้ในโอกาสนี้นะใครมาก็ได้บุญนะใครทำบุญก็ได้บุญนะใครทำบุญก็ได้บุญนะเผลอๆถูกรางวัลที่หนึ่ง ทำไปเล่นไปโยมกฐินนำโชคนะที่วัดพระธาตุวายโยก็มีญาติโยมสาธุชนนะถูกมาแล้วนะถูกมาแล้วที่หลวงพ่อปลดหนี้นะก็มีกฐินนำโชคเช่นเดียวกันให้โยมนั้นเอาตัวเลขไป จุดเอาธูปจุดจุดดูตัวเลขนะโยมนะจุดดูตัวเลขแล้วก็ขูดดูตัวเลขได้ก็ผูกแขนนะฉะนั้นก็ขอเชิญเจริญพรไว้ณโอกาสนี้นะวันนี้มีทั้งกฐินนำโชคนะมีทั้งเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ นะ ใครที่อยากส่งค่าน้ำมันรถนะวันนี้มีตะกรุดให้โยม
เพิ่มแน่ เพิ่มแน่แคบ
ตะกรุดเสือสันฟ้าวันนี้ มาอีกแล้วโยมวันนี้ใครอยากจะส่งค่าน้ำมันรถอาตมาภาพนะก็เตรียมตัวมาส่งได้นะ
พอพอ ขอบคุณค่ะ
น้ำมันรถ ที่จะเดินทาง กลับวัด ที่จะเดินทางไปกิจนิมนต์ต่างๆนะฉะนั้นก็เอามา มอบถวายโดยตรงนะโยมเดี๋ยวจะได้มอบตะกรุดเสือสั่งฟ้าให้นะฉะนั้นก็ขอเชิญเจริญพร
โอ้ยยายเดือนหนูสงสัยไม่ได้กินกับคนอื่นหรอก
วันนี้นะใครเคยเห็นตะกรุดเสือสั่งฟ้าหรือยัง
กินขนมจีนถ้วยเดียวอิ่มแล้วสงสัยไม่ได้เดินไปกินของคนอื่นหรอก
นะ วันนี้อาตมาภาพเอามาด้วย
เราอิ่มบุญไง
นะ อันนี้สร้างมาเมื่อปีพศสองพันห้า
อิ่มก่อนแล้วกินขนมจีนเอง
เราเราอิ่มบุญ
ร้อยห้าสิบเก้า
กินขนมจีนกับน้ำจบเลยอ่ะอิ่มแล้วอ่ะ
นะ เอามาปลุกเสกนะให้ครูบาอาจารย์นะให้พระอาจารย์เสือดำช่วยปลุกเสก
ทางนู้นนะยังไม่ได้เดินไปดูเลยอ่ะ
นะฉะนั้นก็ขอเชิญเจริญพรในวันนี้ใครอยากจะส่งค่าน้ำมันรถ ที่จะเดินทางก็ขอเชิญเจริญพร นะใครจะมาร่วมบุญก็รับเหรียญหลวงพ่อคูณไปนะร่วมบุญทางวัดแสงทองหรือว่าสำนักสงฆ์แสงทองนะฉะนั้นก็ขอเชิญเจริญพรนะญาติโยมสาธุชนที่ได้เดินทางมาจากทางใกล้ทางไกล นะมาจากทางจังหวัดระยองก็มีนะก็ มีญาติโยมสาธุชนท
อิ่มี่
ได้เดินทางมาจาก จังหวัดระยองนะไม่ว่าจะเป็นพ่อขาว
อะไรคะ
นะที่ได้เดินทาง มาจากจังหวัดระยอง
น้ำเหรอ
นะอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญนะกับคณะญาติโยมสาธุชนทุกทุกคนทุกทุกท่านนะที่ได้เดินทางมาร่วมกัน
โอ้สงสัยไม่ได้ต่อร้านอื่นหรอกอิ่มแล้วอ่ะ
นะวันนี้วันดีวันศรีมงคล
อิ่มขนมจีนกับน้ำจบเลยอ่ะ
จงเร่งดลสร้างบุญสร้างกุศล
เอ๊ะ เอากินน้ำ
จงทำบุญทำทานเถิดของคน
ไปแจกไปฉีกใบตองมามาไว้รอง
ตายทุกคนเอาไปไม่ได้สักคน
กินใบตองมาทำอะไร
ลองลองไปลอง
เรื่องแน่นอน นะฉะนั้น
ลองอะไร
ลองไก่
ก็ขอเชิญเจริญพรนะญาติโยมสาธุชนวันนี้เรามาทำบุญให้จุใจทำบุญให้ถึง
จริงไงอะ
แล้วก็ทำให้ถึงบุญนะโยม
ลองไก่กิ่งมาเยอะไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นเรามาถึงบุญแล้วเราก็ทำบุญให้ถึงบุญ ในเมื่อทำบุญไม่ถึงบุญบุญก็ย่อมจะไม่สำเร็จนะบุญย่อมไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นบุญจะสำเร็จได้ก็เพราะอะไรบุญจะสำเร็จ